สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคุณครูโบอีกแล้วเช่นเคย คุณครูโบจะพาเด็กๆมาท่องคำคล้องจอง สัตว์โลกน่ารัก แต่ก่อนอื่นที่จะพาเด็กๆไปท่อง คุณครูโบจะท่องให้เด็กๆฟังก่อนหนึ่งครั้งนะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังเอ่ย โอเค เด็กๆพร้อมกันแล้วใช่ไหมคะ งั้นเรามาเริ่มกันเลย เต่า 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 เต่าน้อยลอยน้ำ ไปหาเจ้าปลา เจ้าปูนั้นหนา รีบมาไวไว เจ้ากุ้งตัวน้อย เจ้าไปกับใคร เจ้าหอยตอบไว ไปกับสายลม เด็กๆจำได้แล้วใช่ไหมคะ โอเค ต่อไปคุณครูโบจะทำท่าทางประกอบให้เด็กๆดูด้วยนะคะ หนึ่ง สอง สาม เต่า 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 เต่าน้อยลอยน้ำ ไปหาเจ้าปลา เจ้าปูนั้นหนารีบมาไวไว เจ้ากุ้งตัวน้อย เจ้าไปกับใคร เจ้าหอยตอบไว ไปกับสายลม เด็กๆ คำคล้องจองของครูโบสนุกไหมคะ ฮะ อะไรนะ อ๋อ สนุกมากเลย ไว้ครั้งหน้าคุณครูโบจะนำคำคล้องจองสนุกๆ มามอบให้กับเด็กๆอีกนะคะ ขอบคุณค่ะ